สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามาชมคลิป ของแม่หมอนะคะ ไม่ว่าจะ เข้ามาชม ตั้งใจเข้ามาชมนะคะ หรือเข้ามาชมโดยแบบบังเอิญนะคะ โดยบังเอิญ แม่หมอขอขอบคุณ และสวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ทุกๆครั้งที่แม่หมอทำคลิปเรื่องการเงิน แม่หมอจะเอาตัวเองเป็นเกณฑ์นะคะ เรื่องการเงินถ้าแม่หมอรู้สึกกังวลเรื่องการเงินแม่หมอก็จะทำคลิป เรื่องการเงินออกมาคุณผู้ชมทราบไหมคะ ทุกๆครั้งที่แม่หมอทำ แม่หมอก็จะ สมหวังทุกครั้งเลยนะคะ แม้กระทั่งตอนแม่หมอไม่มีเงินเลยนะคะ แต่แม่หมออยากทราบว่าแล้วแม่หมอจะได้เงินมาจากทางไหน และแม่หมอก็มาทำคลิปนะคะ แม่หมอก็จะสมหวังเรื่องการเงินทุกครั้งเลยนะคะ ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิป สมหวังเหมือนกับแม่หมอไหมที่เข้ามาชมคลิป แต่แม่หมอสมหวังทุกคลิปเลยนะคะ ที่แม่หมอทำ เพราะแม่หมอจะ เอาเกณฑ์ของตัวเองนะคะ ถ้าแม่หมอรู้สึกวิตกกังวลเรื่องเงินแม่หมอก็จะมาทำคลิปเรื่องการเงิน วันนี้ก็เช่นกันคุณผู้ชม แม่หมอก็มีความวิตกกังวลเรื่องการเงินกัน เพราะใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ แม่หมอมีภาระที่ต้องใช้จ่าย แล้วการเงิน ในช่วงนี้รู้สึกติดขัดมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมีพลังงานเดียวกันกับแม่หมอเรามาชมคลิปนี้ไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชม ว่าเราจะ มีเงินเข้ามาช่วยเหลือเราทัน ช่วงเวลาไหมนะคะ เรามาตั้งจิตเป็นสมาธิกันนะคะคุณผู้ชม ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองของคุณผู้ชมอยู่นะคะ และของแม่หมอด้วย ช่วยให้เปิดไพ่เปิดดวง เปิดชับเปิดทรัพย์เปิดโชค ให้คุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปและตัวของแม่หมอด้วยนะคะ สาธุค่ะ สับไพ่กันนะคะคุณผู้ชม ความวิตกกังวลเรื่องเงินนะคะ เงินจะเข้ามาทันเวลาไหมคะ และความต้องการให้คน ต้องการความช่วยเหลือในตอนนี้ จะเป็นยังไงคะคุณผู้ชม ไพ่ สองถ้วยเด้งเขาเด้งออกมาเลยนะคะเขาอยากออกมาเราเก็บไว้เลย ไพ่สองถ้วยออกมาก่อนนะคะคุณผู้ชม ความวิตกกังวลเรื่องเงินจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับเราอีกไหมคะ ครั้งนี้จะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นไหมคะ ขอพลังงาน3ใบก่อนนะคะคุณผู้ชม ว้าว ชมคะ10เหรียญนะคะแม่หมอเอาเลยนะคะ แม่หมอหยิบออกมาเลยใต้สำรับแม่หมอหยิบเลยนะคะ10เหรียญ พลังงานอีก1ใบค่ะคุณผู้ชม ว้าวคุณผู้ชมคะ เห็นไหม1เหรียญค่ะ ว้าวว้าวว้าว แล้วเรามาดูพลังงานกันก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยจับต่ออีก3ใบค่ะ ความกังวล วิตกกังวล เกี่ยวกับการเงินนะคะ ใครที่มีความวิตกกังวลและหวังรอคอยความช่วยเหลือหรือปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ ไพ่เนื้อคู่ขึ้นไพ่สองถ้วยขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีคู่ อาจก็เป็นได้หลายหลายคนนะคะ เป็นได้หลายหลายแบบคือ คนที่จะมาช่วยเรื่องการเงินก็คือ เป็นญาติพี่น้องก็ได้นะคะ น้องสาวพี่สาวพี่ชายนะคะ ถ้าคนมีคู่ก็คู่ของเรานะคะคู่ของคุณนะคะ คนรักคู่ครองนั่นเองนะคะที่จะช่วยให้ปาฏิหาริย์ ครั้งนี้เกิดขึ้นและจะคอยช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะ เป็นเพื่อนสนิทก็ได้นะคะเป็นเพื่อนรักนะคะเป็นเพื่อนที่สนิท เพื่อนรักกันก็ได้นะคะ1คือเพื่อนนะคะ2คู่รัก3ญาตินะคะ ญาติพี่น้องนะคะที่จะช่วยให้การเงินของเรา เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น10เหรียญก็คือ ความวิตกกังวลนั้นนะคะจะมีคนช่วยเหลือให้คุณมี เงินเข้ามานะคะ ใช้จ่ายทันเวลานะคะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงค่ะคุณผู้ชม ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้รับพลังงานนี้ไปนะคะ พลังงานบวกไม่ทำร้ายใครค่ะคุณผู้ชมพลังงานบวก ถ้าเราคิดบวกสิ่งดีๆก็จะเข้ามาแบบบวกๆนะคะคุณผู้ชม มีแต่พลังงานดีๆค่ะ ไพ่1เหรียญนะคะคุณผู้ชม จะมีคน ดูได้สองแบบนะคะจะมีคนยื่นมือ ยื่นเงิน มาให้เรานะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นมือใครนะคะ อาจจะเป็นมือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะนางฟ้าเทวดา จักรวาลนะคะ หรืออาจจะเป็นมือของบุคคลนะคะอย่างที่แม่หมอบอกไป จากเนื้อคู่จากเพื่อนรัก จากคนที่รักเรานะคะ เป็นญาติสนิทก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ขอพลังงานอีก3ใบนะคะคุณผู้ชม ว้าวความหวังค่ะคุณผู้ชมคะ ความหวังนะคะเรื่องการเงินยังมีหวังนะคะ ดาว8ดวงที่อยู่บนฟ้านี้ นะคะคือความหวังค่ะ หวังเงินได้เงินนะคะรอเงินได้เงินค่ะหวังความช่วยเหลือได้รับนะคะหวังปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์จะเกิดนะคะคุณผู้ชม ว้าวว้าวว้าวค่ะ เดี๋ยวมาดูอีก2ใบนะคะพลังงานดีๆค่ะ รับพลังงานดีๆบวกๆไปกับแม่หมอนะคะแม่หมอก็น้อมรับนะคะ สิ่งดีๆต้องเกิดกับ คุณผู้ชมและแม่หมอแน่นอนค่ะเห็นไหมคะ มีแต่คนช่วยเหลือมีแต่คนอยากช่วยเหลือเรานะคะ บุคคลคนนี้ จะเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะ เป็นได้หลายแบบค่ะคนจากทางไกลนะคะ คนที่เขาหวังดีที่และก็คิดที่จะช่วยเหลือเราและเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเราและเขามาแล้วนะคะ ขี่ม้าขาว เยื้องย่างมาแล้วนะคะม้าออกเดินแล้วนะคะ รอรับความช่วยเหลือจากบุคคลคนนี้ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะแม่หมออยากจะจบคลิปแล้วนะคะ เรามาขอพลังงานไพ่ สรุปดีๆกันเลยนะคะ จะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นอีกคะสำหรับคนที่ วิตกกังวลและเครียดเรื่องเงินคิดเรื่องเงินนะคะผู้ชม มาค่ะ เห็นไหมคะ ปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้ค่ะ1ดาบดาบมีมงกุฎหมายถึง เราจะจัดการทุกอย่างได้นะคะ สำหรับเรื่องเงินค่ะ สมหวังรอคอยสมหวังนะคะ เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นจริงๆนะคะคุณผู้ชมดูไพ่สิคะ โอ้โหดูไพ่ค่ะคุณผู้ชมคะให้ดูไพ่แบบสวยๆ1เหรียญ10เหรียญ มีแต่คน อยากจะช่วยเหลือมีขอความช่วยเหลือจากใครเราจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ รอเงินได้เงินค่ะ รอการช่วยเหลือจะได้รับความช่วยเหลือนะคะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้รับพลังงานบวกจากแม่หมอไปอีกนะคะคุณผู้ชม ทุกคลิปที่แม่หมอทำเกิดกับแม่หมอเป็นความจริงทุกคลิปนะคะ ขอให้เราเชื่อและมั่นใจค่ะว่าปาฏิหาริย์มีจริงนะคะ พลังบวกเรารับเข้ามาในชีวิตนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ ชีวิตของคุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้ เป็นดังไพ่1เหรียญ10เหรียญและข้อไพ่ คู่รักและก็ไพ่ โชคดีนะคะคุณผู้ชม คลิปนี้แม่หมอไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ